ขอนำเสนออีกหนึ่งงานประจำปีของวัดเต็มรักสามัคคีอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี งานมีแค่ 3 วันนะ 6 7 8 ใครเห็นคลิปเพียงวันนี้แล้วอยากจะมาต้องรีบมาแบบด่วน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 เขาเป็นงานประจำปีพร้อมกับทอดผ้าป่าสามัคคี สร้างโบสถ์หลังเนี้ยโบสถ์ที่มีพญานาคสีน้ำเงินอ่ะเฮ้ยเก๋นะสวยด้วย เห็นว่าราคาหลายสิบล้าน เราก็นี่ไงทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีด้วยผ้าป่าลอยฟ้า แล้ววัดเขามีขนาดใหญ่อยู่นะ แบบเดินกันเพลินเลย เดินเข้ามาถึงข้างหลังก็จะมีช้าสวรรค์บ้านลมตักปลามีเวทีคอนเสิร์ต หลังจากนั้นก็เดินกลับขึ้นมา เพื่อจะมาหาของกิน เฮ้ย มีแรดิสอ่ะ ขนมจีนมีแรดิสโอ้ยร้านนี้อร่อยเหมือนกันนะ แล้วก็ไปเจอปลาหมึกยัดไส้ ไข่นกกระทาเรียงอย่างสวยอ่ะ อาหารมาตรฐานงาน fair ก็มีเสิร์ฟไม่ขาดตกบกพร่อง เอาเป็นว่าใครเห็นคลิปนี้แล้วต้องรีบมารีบมานะ จะหมดวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้แล้ว